ซ้อแอนเข้าโรงบาลอีกแล้ว เป็นกำลังใจให้ซ้อหายไวไวเด้อจ้า แฟนคลับเป็นห่วง มีแต่คนเป็นห่วงเนาะค่ะ ส่งกำลังใจให้ซ้อหายไวไวเด้อจ้า